สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปตลาดกันนะคะทุกคนไปกันเลยจ้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเช้าค่ะ เดี๋ยวไปตลาดตอนเช้ากันนะคะ ว่าไปดูว่าช่วงเช้าๆตลาดคนจะเยอะหรือเปล่า ไปกันเลยจ้ะ ปกติไม่ค่อยจะได้ไปนะคะ ตอนเช้าจะไปเฉพาะช่วงสายๆหรือไม่อย่างนั้นก็ตอนเย็นไปเลยอะค่ะ ไปดูกันนะคะว่าตอนเช้าจะมีคนเยอะไหมตลาดไปกันเลยจ้า ตอนนี้ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะจ้า ซื้อยัง
มันก็ซื้อปลาเท่านั้นมันดี มาตลาด
คือบะมีฝาเลยค่ะ
นี่นอนก็โลเอาปลาสด
อะไรจ๊ะ
เอาปลานิล2 ตัวค่ะ
ได้จ้ะ อันนี้65จ้ะ อันนี้60จ้ะ
เอา65ค่ะ2 ตัว อีกตัวหนึ่งหั่นอีกตัวหนึ่งไม่หั่น
อีกตัวหนึ่งหั่นอีกตัวหนึ่งไม่หั่น2 โล 3ครับผม
พริกแห้งนั่นเด้อ
เออซื้อปลาล่าน้ำ น้องเอานมจีน4 โล
อะไรนะครับ
4 โล
เอาไปเลยไหมครับ
เข้าไปเลยค่ะ
100พอดี
<laughs> ยังอีกวะ เจ้าหนักอยู่บ่ล่ะ
พริก แยกจากปลาไปซื้อที่เบิด
ไปซื้อทั้งคุณ กับข้าวเฮาในเสี่ยวอย่างอีกอะ เอาอย่างอีกว่ากับข้าวอะ
อยู่ในเนี่ย เอาไว้ที่แบบ เราจะเอายังไงหมู
หมูไปซื้ออยู่ข้างนอก ซื้อปลาทูไปไว้เนาะ
ฮะ
ปลาทูเข่งอะเนาะ ซื้อปลาทูก่อน
โอนได้ไหม
โอนไม่ได้ค่ะไม่รับโอนค่ะ
มันก็ไม่มีเงินสดนะ
เหนียวติดมันไม่โดน
เข้าใจ
เท่าไหร่คะ
ครับ
เขากำลังจะมานะ กำลังจะเอามาลง
เอาไปรอรถเดี๋ยวไปซื้อผัก
เอาครบทุกอย่างเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ
โอ้ยไหวหรือเปล่า
ไป ดูใจเจ็บหอนึง เดินตามจุด เชียร์ คือร้านเดียวเราต้องหาร้านไหนขายของ
ร้านนี้ครบอยู่ปะ เนี่ย ร้านพุ่นบ่ ผักลาย ผักลาย
พักเกษตรมัด เอาไปเก็บ
ไม่ได้ผักกระเฉดอ่ะ
นี่ดิพักเกษตร นี่เนี่ยไอ้ผักขา
อ่ะ ผักคา มองไม่เห็นคนขายเลย
ถือไปหน่อยนี่ต้นหอมต้นหอมถือเอาไป
<laughs> ผักลาย
ต้นหอมเนี่ยข่าตะไคร้ เดี๋ยวตะกร้าตะกร้า เดี๋ยวจะเอาไปเก็บก่อนนะยางมา
เออ
เดี๋ยวเขาก็ต้องยางมา
เออบ่ต้องย่างมาก็ได้ไปรถ
นี่เอาของไปเด้อ
ฮะ เออเออไปเดี๋ยวซื้อเองไป ต้นหอมไข่ไงคะ
ต้นหอมขีดละ20ค่ะ
เอาต้นหอมขีดหนึ่ง เอาพริกสดครึ่งโลค่ะ
ค่ะ ค่ะได้จ้า
น้องค่ะ พอแล้วค่ะ
ได้ถูกไหมคะ บาทรอแป๊บนึงนะเจ๊เนาะ
เยอะเลยผัก เดี๋ยวเรามาซื้อของแห้ง เอาพริกแห้งถุงหนึ่ง เอาพริกแห้งค่ะ หอมมากเลยปลาร้า
ปลา
ฮะ
ปลาปลา
10 บาทนะคะน้อง เอาอะไรจ้าคนสวย น้องค่าปลาร้า รวมแล้วใช่ไหมผักรวมแล้ว ได้แล้วได้ของครบแล้วนะคะทุกคน ปลาร้าก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาซื้อหมูกันค่ะ เกิน1,000หมดแล้วค่ะ พันที่สองแล้วนะคะ
เราใช่ฮะต้องฟรีเลย ใช่
ซื้ออะไรไปกินคะ ซื้อของกินก่อน หาซื้อของกินก่อน ซื้อน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะ
ของพี่20นะ หวานปกติ พี่อะไรนะ
เอาปลาโก
มาพี่หยิบให้
ปลาโก20ค่ะ แล้วก็เอาน้ำเต้าหู้2 ถุงค่ะ
ทั้งหมด75 บาทจ้ะ
สามชั้นโลหนึ่ง240ใช่ไหมคะ ค่ะ
สองชิ้นก็โลนึง
โลหนึ่ง
โลกว่าพี่
อ๋อค่ะค่ะเท่าไหร่
278
โอเคค่ะ ตอนนี้รถก็ติดเนาะ รถติดอ่ะ ที่ฮอดบ้านจังมงพุ่นน่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ
ตอนออกมาโล่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน
ปลาท่องโกร้อนๆแซ่บบ่ ฮะ เอากินอย่างเดียวเลยบ่ลูก โอ้ ก็สิแซ่บละด้วยเนี่ย เหิงๆกินเทื่อนึงแล้วบ่ได้กินบ่อย จ้าปลาท่องโกแซ่บๆจ้า ก็แซ่บดอกสิอร่อยเลยนะ ค่ะปลาท่องโกปลาท่องโกจ้า ปลาโกปลาโก กินน้ำกันเด้อจ้า
ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำขนมจีนน้ำยาปลาร้าให้ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนกับขนมจีนน้ำยาปลาร้านะจ๊ะ ไปก่อนจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ